เปิดตัวแล้วครับกับ AirPods 3 ที่หลายคนรอคอยนะครับ หูฟังไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Apple พร้อมกับชิปนะครับ Apple M1 Pro และ M1 Max ที่มาบน MacBook Pro รุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ในงาน Apple Special Event นะครับ ทีมคุกได้เปิดตัวนะครับ 2 Product Line Up ในฝั่งของ Music แล้วก็ MacBook นะครับ เริ่มต้นที่ Music ก่อนก็จะมีบริการใหม่ของตัว Apple Music นะครับ กับ Package Voice นะครับ ที่ราคาเท่ากับนักศึกษา แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์หลายอย่างจะถูกตัดหายไปนะครับ เช่นเรื่องของ Hi-Res Audio หรือว่า Spatial Audio จะไม่มีนะครับ แต่นี้เนี่ยจะเปิดให้ทดลองใช้ในอเมริกาก่อน ส่วน HomePod mini นะครับ หน้าตาสเปคเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสีใหม่ จะมีสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีส้มให้เลือกซื้อกัน และ AirPods Gen 3 ที่หลายคนรอคอยนะครับ รอบนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว หน้าตาดีไซน์ออกมาจะมองละม้ายคล้าย AirPods Pro นะครับ แต่ว่าลักษณะของตัวหูฟังนั้นจะไม่ใช่แบบ In-ear นะครับ เป็นแบบ Earbud มองแล้วก็คล้ายกับตัว AirPods Pro ที่ดึงจุกออกนะครับ ถ้าเกิดเทียบความแตกต่างครับกับตัว AirPods Pro ก็คือจะขาดเรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ ANC ไม่มีโหมดเปิดรับเสียงรอบข้างนะครับ แต่จะได้ความสามารถด้าน Spatial Audio เข้ามานะครับ พร้อมกับการทนน้ำมาตรฐาน IPX4 ซึ่งตัวหูฟังสามารถใช้ฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นจากตัว AirPods Gen 3 เนี่ยอยู่ 1 ชั่วโมงด้วยกัน และก็ถ้าเกิดรวมกับตัว Charging Case นะครับที่รองรับ MagSafe ด้วยเนี่ยก็สามารถฟังได้ถึง 30 ชั่วโมง สำหรับราคาของตัว AirPods Gen 3 ครับก็อยู่ที่ 6,790 บาท ทำให้ราคาของ AirPods ตอนนี้ในบ้านเรานะครับ เริ่มขายที่ตัว Gen 2 4,990 บาท AirPods Gen 3 อยู่ที่ 6,790 แล้วก็ตัวของ AirPods Pro อยู่ที่ 8,992 บาทครับ ถัดมาคือฝั่งของ MacBook นะครับผมที่มาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่อย่าง Apple ไม่ใช่ M1X ครับ เพราะว่ามีการตั้งชื่อใหม่เป็น M1 Pro แต่ Pro นี้ไม่แรงสุด เพราะยังมี M1 Max ที่แรงกว่าเหนือกว่าอีกหนึ่งขั้น ทาง Apple นะครับก็ได้มีการ demo นะครับรวมถึงโชว์เรื่องของตัว SoC หรือว่า Single on Chip นะครับว่าขนาดของตัวชิปเซตนั้นใหญ่ขึ้นจาก M1 แทบจะเป็น 2 เท่าเลยนะครับในตัวของ M1 Pro มาพร้อมกับ CPU นะครับถึง 10 core ด้วยกัน และก็ GPU 16 core ครับ เรียกว่าความเร็วความแรงนั้น ถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ยแทบจะเพิ่มขึ้น 1 เท่าจากตัวของ M1 เดิมเลยทีเดียว โดยตัวของ M1 Pro นะครับยังรองรับการใช้งานร่วมกับ RAM เป็น Unified Memory นะครับสูงสุดถึง 32 GB ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานรวมถึงการ render ต่างๆนั้นก็ต้องบอกว่าพลังในด้านของ GPU การตัดต่อ แล้วก็พวกการ render พวกกราฟิกหรือ Object 3 มิตินั้น แรงขึ้นกว่าตัว M1 หลายเท่า ส่วนตัวชิป M1 Max นะครับ อันนี้คือเพิ่มพลัง GPU ขึ้นไปอีกเป็น 2 เท่าจาก M1 Pro ครับ จากที่มี GPU สูงสุด 16 core เพิ่มเป็น 32 core นะครับ แล้วก็ยังรองรับการทำงานร่วมกับ Unified Memory นะครับสูงสุดถึง 64 GB แล้วก็ยังมีการอัปเกรดครับเรื่องของ bandwidth ในการส่งถ่ายข้อมูลภายในชิปเซ็ตทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งชิปทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็ถูกนำไปใช้กับ MacBook Pro 14 นิ้ว และ MacBook Pro 16 นิ้วรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Liquid Retina XDR นะครับเป็นหน้าจอ Panel Mini LED เหมือนกับตัวของ iPad Pro พร้อมอัตรา refresh rate ProMotion นะครับที่เริ่มต้น 24 Hz แล้วก็สามารถปรับได้สูงสุดถึง 120 Hz MacBook Pro 4.2 ครับก็มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด 3024 คูณ 1964 พิกเซล นับความละเอียดได้ที่ 5.9 ล้านพิกเซล ส่วน MacBook Pro 16.2 นะครับมาพร้อมกับความละเอียดที่ 3456 คูณกับ 2234 นะครับทำให้บนหน้าจอมีพิกเซลมากถึง 7.7 ล้าน ขอบหน้าจอของ MacBook Pro ทั้ง 2 รุ่นนะครับบางลงเหลือเพียง 3.5 มิลลิเมตรเรียกว่าบางทั้งซ้ายขวาและด้านบน แต่ตรงกลางมีติ่งกล้อง FaceTime ครับโดยรอบนี้ครับตัวกล้อง FaceTime ก็มาพร้อมกับความละเอียด Full HD 1080p นะครับผมแล้วก็มีชุดเลนส์4ตัว จะบอกว่าเป็นสเปคกล้องเดียวกับตัว iMac ใหม่ก็ดูแล้วน่าจะคล้ายๆกันอยู่ ส่วนใครที่เคยบ่นว่า MacBook นะครับมีความลำบากในการเชื่อมต่ออุปกรณ์เพราะว่ามีพอร์ตแค่ 2 อย่าง แต่ว่า MacBook Pro ตัวใหม่นะครับผมมาพร้อมกับพอร์ตจุใจนะครับมี Thunderbolt 4 นะครับถึง 3 พอร์ตด้วยกันนำเอาตัวพอร์ต HDMI แบบ Full Size กลับมาให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับพร้อมกับช่องอ่านการ์ดนะครับ SDXC และก็ช่องหูฟัง 3.5 แถมยังมีนะครับช่องสายชาร์จ MagSafe ให้อีกด้วย ซึ่งในรุ่นของ MacBook 16 นะครับจะรับการใช้เร็วสูงสุดถึง 120 วัตต์นะครับและถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็ทาง Apple นะครับก็เคลมว่า MacBook Pro 14 ตัวใหม่นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 17 ชั่วโมง ส่วน MacBook Pro 16 ก็สามารถใช้งานทั่วๆไปครับได้มากถึง 21 ชั่วโมง รอบนี้ดีไซน์คีย์บอร์ดอาจจะดูแปลกตาไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Touch Bar ได้หายไปจากแป้นพิมพ์ของ MacBook Pro แล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับเรื่องของการตอบสนองบนแป้นพิมพ์ให้มีความคล้ายกับ Mechanical Keyboard มากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของพลังเสียงนะครับ มีชุดไมโครโฟน 3 ตัวนะครับ ระบบสตูดิโอเลยทีเดียว เรียกว่าสามารถช่วยกรองเสียงรบกวนภายนอกได้มากถึง 60% และลำโพงมีมากถึง 6 ตัวนะครับ แบ่งเป็น 2 tweeter และก็ 4 วูฟเฟอร์นะครับ ให้พลังเสียงที่แน่นหนักขึ้นกว่าเดิม พร้อมรองรับระบบ Spatial Audio ส่วนระบบระบายความร้อนนะครับ ภายในก็มีพัดลม 2 ตัวนะครับ ที่สามารถช่วยถ่ายเทความร้อนและระบายอากาศได้ดีขึ้นถึง 50%โดยราคาของ MacBook Pro 14 นะครับ ที่เปิดมาเนี่ย เริ่มต้นด้วยชิปของตัว M1 Pro ก่อนนะครับ อยู่ที่ 13,900 บาท แต่ที่ราคานี้ครับ คุณไม่ได้ชิป M1 Pro ที่เป็นรุ่นมาตรฐาน ซึ่ง Apple เปิดมานะครับ เป็นรุ่นที่มีการลดสเปคลงมาครับ ทั้งตัวของ CPU และ GPU โดยจะเหลือเพียงแค่ 8 core กับ 14 core เท่านั้น มาพร้อมกับ Unified Memory 16 GB นะครับผม แล้วก็ SSD ที่ 512 GB ถ้าเกิดอยากได้ประสิทธิภาพแบบจัดเต็มเหมือนกับที่ Apple เปิดตัวไปครับ ก็ต้องเลือกเป็น MacBook Pro 14 นิ้วนะครับ กับชิป M1 Pro ที่ 10 Core CPU และ 16 Core GPU ครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ 89,900 บาท ได้ Unified Memory นะครับ 16 GB เช่นเดียวกัน แต่ว่าได้ตัว SSD เพิ่มขึ้นเป็น 1 TB ส่วน MacBook Pro 16 นิ้วครับ ราคาเริ่มต้นที่ 89,900 บาท ได้ชิป M1 Pro มาตรฐานครับ CPU 10 Core GPU 16 Core นะครับผม พร้อมกับ Unified Memory 16 GB และก็หน่วยความจำที่เป็น SSD 512 GB แต่ถ้าเกิดอยากสัมผัสประสบการณ์นะครับ CPU ตัวแรงสุดของ Apple อย่าง M1 Max ก็สามารถกดมาเลือกนะครับ MacBook Pro 16 นิ้ว ที่ราคา 124,900 บาทได้นะครับ อันนี้จะมาพร้อมกับตัว CPU M1 Max นะครับ 10 Core GPU 32 Core นะครับ แล้วก็ได้แรมไป 32 GB พร้อมกับ SSD 1 TB แต่จริงๆแล้วทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็สามารถเลือกกดปรับสเปคได้ตามใจชอบนะครับ ทั้งตัวของ CPU แล้วก็ Unified Memory ด้วย ซึ่งราคาสูงสุดที่เราทดลองกดมาแล้วนะครับ เราสามารถจะอัปเกรดตัวของ MacBook Pro 16 นิ้ว ที่ราคา 215,900 บาทได้นะครับ โดยตัวนั้นก็จะได้เป็นชิปตัวท็อปสุด M1 Max พร้อมกับ Unified Memory 64 GB นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ SSD ที่ 8 TB ครับ และนี่คือทั้งหมดของงาน Apple Special Event นะครับผม โดยตัวของ AirPods 3 นะครับ แล้วก็ตัวของ MacBook รุ่นใหม่เนี่ย มีราคาในไทยแล้ว แต่ยังไม่สามารถกดจองหรือว่ากดสั่งซื้อกันได้นะครับ คาดว่าเร็วนี้แหละ Apple ประเทศไทยน่าจะเปิดให้เราสั่งซื้อกันได้แน่นอน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ